สวัสดีแฟนๆรโปโมนทุกคนนะฮะก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับเกมโปโมมูนนะครับวอนเดอร์ล็อกนะครับในพาร์ทที่11นะครับก็หลังจากที่เราให้ปล่อยโหวตกันไปนะครับก็กลายเป็นว่าเข้านะครับแต่ว่าโปโมนตัวไหนครับจะเอาออกไปครับก็โบดได้เลยนะครับตามขวาบนนะฮะเราจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับตามชื่อเลยนะครับตัวไหนที่มีผลโหวตมากที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวที่ถูกโอดออกนะฮะก็ทําใจหน่อยนะฮะ ผมก็เปลี่ยนรับชะตากรรมได้เลยนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะเดินลงมาข้างล่างอ่ะมีโปเกบอลอยู่นะครับได้อะดรีนาลีนออฟนะฮะเป็นไอเทมที่เอาไว้ทําให้โปเกมอนที่เราเจอในป่านครับเรียกพวกมากขึ้นแล้วก็ถ้าเกิดตัวนั้นโดนโดนขู่นะหรือโดนหรือว่าโดนอินทอริเดตนะจะทําให้สปีดมันเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับครับเอาละมาเจอกนหน่อยฮะเจอกับเชฟนะฮะคุกนะฮะเอามามาเขาส่งชิดที่ฟ้าลงมาครับ ไปโมบมาแรงนะครับแล้วก็แฟรี่ช่วงเวลานี้นะครับบิกบอกเราก็ใกล้จะกลายร่างเต็มทีแล้วนะครับตอนนี้เลเวล18แล้วเอาละครับงั้นเราจะมาเปลี่ยนตัวนะครับอะกลับมาครับแล้วก็ส่งชิงชิงลงมาเนี่ยชิงชิงนี่ก็อยากให้เป็นร่างสามนะผมเดานะผมเดาว,ว่าเอออปโซน,น่าจะไปแน่นอนผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะมีร่างเดียวไงตัวอือ่นมีสามร่างเช่นผูดินเงี้ยพูดินสามร่างชิงชิงสามร่างเจนกี้สามร่างลักกี้สามร่างบิ๊กบอสไม่ให้บิ๊กบอสไม่ให้บิ๊กบอสมีสองร่างแต่ผมก็ไม่ให้อหอก,อรกห,อหรอกเอาละไอ,ะอตัวนี้ไม่มีเหรออ้าวเจอมอนอีกแล้วครับเจอ,อครับโอ้ลี่พับครับหมาเจนห้านอร์มอล ผมว่ามันเสียเวลางั้นผมหนีเลยลวกันอยากไปที่เมืองต่อไปแล้วล่ะเดี๋ยวผมลองสำรวจแถวนี้ดูก่อนนะครับอเดินไม่กี่ก้าวเองเจอแล้วล่ะเนี่ยเจอกับตัวอะไรเอ่ยเจอกับอีวูยครับแต่ว่าเราจับไม่ได้เราจับไม่ได้เพราะเราจับเป็นล้ยน,นะครับเราจับเจ้ามัเดไปแล้วนะครับแล้วก็แลกออกมาได้มีคิวนะครับ อ่ะได้เอ็นจีรูทมาเออว่าแต่สมมติว่าถ้าเกิดเราได้อีวูมาอย่างเงี้ยจะให้มันพัฒนาเป็นร่างอะไรอ่ะเออมันมีตั้งหลายร่างเลยนะไฟน้ำแข็งน้ำพืชไฟฟ้ามืดแฟรี่แล้วก็พันจิตโอ้โหอย่างงี้งนียากเลยเนี่ยเอาใจกันไม่ถูกเลยอ่ะเออจะเป็นร่างอะไรอ่ะเปลี่ยนตัวออลนะครับตรงนี้มันข้ามไม่ได้ที่จะหนีมันก็ยังอยู่นะครับสลับปูตัวนี้อ่ะเปลี่ยนเป็นปูดินลงมาครับ ใช้ท่าล็อกแมสต์พูดถึง e ีวนี่ก็ถ้าเกิดอยากได้จริงนะผมอยากได้ท่าที่ขาดหายไปก็จะเป็นท่าพืชนนะครับท่าพืชที่เรายัางไม่มีแล้วก็จะมีท่าแฟรี่แฟรี่เอ๊ยไม่ดิแฟรี่ไม่ได้ดิเดี๋ยวนังไงถ้าเกิดมีบิคิวอยู่ในทีมมันก็เป็นแฟรีอ่อ่ะเออมือมือนี้ไม่ต้องถามหายครับไม่ได้แน่นอนอ่เก็บเบอร์รี่ตรงนี้นะฮะ ม,มันมีทุกที่นะสลับปูตัวนี้นะฮะเธอเราจะเก็บเบอร์รี่เนี่ยก็ต้องเจอมันก่อนกดลันกดกดคลิกเข้าไปใหม่มันก็สู้อีกรอบหนึ่งอ่าเข้าไปที่เมืองครับนี่เมืองอะไรเอ่ยพาริโอลานะครับ่ามาอ่าเข้าชากอะไรอะอ๋อเจอกับฮาครับว่างไงโอ้โหฉันดีใจที่เจอนายรอจังหวะนี้มานานแล้วมาดูกันว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากันนายจะต้องตกใจแน่ๆเพราะปูของฉันก็ให้ซีริมาแล้วคราวนี้เราก็เท่าเทียมกันแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเมืองพานิโอลานะครับเป็นเมืองสไตล์ตะวันตกนายเคยเล่นวันทูสวิตไหมล่ะอย่างนั้นเลยแนวคาบอยอ่ะเจ๋งใช่ไหมล่ะเออไม่เคยอะไม่มีเงินซื้ออะตอนนี้เหมือนเราเป็นคาวบอยที่ได้รับเกียรติที่มาสู้กันไงล่ะก่อนจะมาฉากกันอ่ะขอฮิลเลือดเพื่อความยุติธรรมก่อนเออ,เอ,อดีเหมือนกันโอเคปกจูและทีผงชัน จะแสดงให้ดูอีกครั้งว่าก่อนหน้านี้มันแค่ดูเชิงเอาล่ะคราวนี้เขามีซีลิงเลยนะฮะเขาจะสามารถใช้ท่าซีมูฟได้คิดว่าเราจะเปิดโอกาสให้ใช้นั่นเหรอมาพิกาจูครับสำหรับตัวแรกนะของฮาวครับเหมือนเดิมนะฮะอีกตัวนั้นจะเป็นโรเลตนะครับอ่ะมาคอยคิงมาเลยบิ๊กบอสอันนี้เจอปิกาจูนี่คือหนีนะฮะเพเลยเจอกับไฟฟ้านี่ตายแน่นอน เเปลี่ยนตัวอ่อนนะครับผมคิดว่านะ่าจะใช้ท่าไฟฟ้าครับขอเปลี่ยนเป็นมันงกรครับมาเจงกี้ครับมารับกันหน่อยมาเจมาแล้วยีเโทบอลครับโอ้ยยีเดที่เปลี่ยนอืมไม่เข้าไม่เข้าไฟฟ้ารับได้เอาละใช้่านี้เลยแล้วกันนะฮะมาตีมูฟต่อสู้นี่นะอะไรมีเครืงก่อนตายได้เหรออืมตังเสียได,ด,ดีนี่ออาไปเลยไม่หมัดชุดอืมด้วยหมัดอันน้อยนิดของ เจียงกี้นะฮะมือนิดหนึ่งดูนี่มันจะต่อยแล้วเตะยังไงวะเนี่ยอ่ะอ๋อเอาบลู่ว่านี่นี่มีทั้งเท้าทั้งตีนมาเป็นชุดยำให้หมดครับยำหนูเหลืองครับนี่พุ่งไปแล้วอืมโอ้โหไม่เหลือซ่าเลยครับแม้แต่เศษหางยังไม่เหลือเรียบร้อยครับพีาจูก,กับบ,บอลไปแล้วครับเอาละครับเจียงกี้เขาเลเ้ยวสิบเก้าครับมีอีกไหม ตัวต่อไปครับโอ้ล่ามพัฒนาและล่ามสอนแล้วนี่เจอกับดาทิกนะครับเอาละเจนกี้กลับมาครับมาส่งนี่เลยครับมาคู่ปรับกันตั้งแต่ตอนแรกลักกี้ครับดาทิกเออใช้ท่าไฟแฟงนะครับแม่งจะรับได้ปะวะตีแม่งั่งเข้าไปโอ้รับได้ว่าโอ้คัตเตอร์ใบไม้โอเคมา ชาท่านี้หน่อยชาท่านี้หน่อยเลี้ยนี่แนะ่ไม่เข้าเนี่ยครับเพราะมันยังไม่เป็นท่าผีแท็กเคลมาแต่มันไม่ตายนี่สิไม่น่าประมาทเลยอืบอกความประมาทเป็นเส้นทางความตายอ่ะขวนอีกทีนึ่งครับนี่นะโอเคครับเรียบร้อยครับแม่ส่งผมไว้สักเท่เลยนะขณะตอนมันปล่อยคาเต้ไม้มันยังแบบยังเก๊กเลยอ่ะพูดิงกันเล้วยี่สิบสองครับอ่าจบแล้วครับวางไงต่อ โอ้โหจัดเต็มซะเหลือกเกินมันช่างเป็นการต่อสู้ที่ทาให้หัวใจของฉันนะ่ะสูบฉีดดีจริงๆโปเกมอนของฉันนี่นุ่มทุกตัวเลยงั้นก็ขอให้ความโชคดีสถิตกัอยู่ที่นายนะโอเบูทและนี่ไอเทมไอเทมนี่มันไม่ได้มีประโยชน์เลยนะเนี่ยนายรู้หรือเปล่าว่าพวกโทเทมโปโมนเกมอนน่ะมีออร่าบ,บางอย่างที่เป็นพลังล้อมรอบถ้าเราใช้เจ้าไดฮิตเนี่ยทำให้ติดคลิกได้ง่ายและออร่าพวกนี้ก็จะมีความหมายอ๋อ นายรู้หรือเปล่าว่าเฟิร์มอนเนี่ยมันก็มีทั้งแพ้มีทั้งชนะเนี่ยไปเป็นเรื่องธรรมดาถ้านายยึดติดกี่ับความพ่ายแพ้แล้วก็นะนายก็จะกลายเป็นคนขี้แพ้บอกตัวเองเถอะแหมมาบอกเรากุมประสาทพอใจลนะเงั้นฉันขอตัวไปที่พาริโอนาแลนด์ก่อนลนะเออไปได้ก็ดีอ่าพื้นเล่ยกับเด็กๆก,ก่อนปีนิดเดียวแล้วพี่บอสจะได้พังงาดแล้ว <c oughs> โอเคเรียบร้อยขอบคุณมากคุณจอยอามาดูร้านค้ากันหน่อยครับมีอะไรขายเอ่ยโอ้ขายบอลครับรีพิบบอลทอมมิสบอลน้องเด็บบอลน้องผอรีพิบบอลแล้วกันนะเพราะบางทีเราได้อา,อาจจะได้ตัวซ้ำอ่ะคิดว่าอย่างนั้นนะงั้นขอเหมาเจกดสิบลูกแล้วกันแล้วก็บอลอื่นไม่น่าจะใช้นะครับอ่างั้นเรามาดูอีกร้านหนึ่งเฮียครับขายอะไรบ้างอ๋อซีริจะทําให้เมนูของร้านเปิดมากขึ้น กดไเบอลครับ2ีลูกครับอ่าแล้วก็ซุปเปอร์พอชันนะครับอีก5ละกันจะได้เต็ม10อ่าต่อไปก็เป็นอ่ะงั้นรีเพลแล้วกันนะครับอ่ะทั้งตัวนลครับ7คขวดครับโอเคไม่เงินไปหายไก่นั่นมากเลยอ่ะไอของแฟชั่นนะครับชุดเสื้อผ้ามวงนี่แหละอ่าหมดแล้วครับงั้นเราขึ้นมาด้านบนกันเลยครับเอาละครับงั้นเราโผล่มาที่ พันเนียล่าแร์นะฮะอืมน่าจะเป็นฟาร์มนะครับอ่ามาคุณยายครับมายืนเลยแถวนี้นะครับไม่ะก็มาดักตีหวัวเธอนั่นแหละามาจะดักตีหวัวผมนั่นเหรอเฮลโหล Hello. แม่ผมไม่ชอบการยิ้มแบบนี้มันดูยิ้มอ่อนๆอะอะก็ส่งเจ้าคราร์วิ้งลงมาะครับอืมโบรบอนหินนะฮะแล้วก็แฟรี่นะครับแพ้เหล็กคุณตีแต่เราไม่มีอย่างนั้นก็ต้องใช้น้ำเอานะครับแต่ว่าเสียทายมากครับคีรอนดเอ้ยยังไม่ไปคีรอด์สิ เออบิ๊กบ็อกซ์เรานะครับยังไม่แปลงล่างครับไม่มีท่านอยู่ตีท่าน้ำเลยเปลี่ยนตัวอ่อนครับแล้วก็ส่งเจงกี้ลงมาครับเพราะว่าเจงกี้เป็นเพิ่มตัวเดียวตอนนี้ฮะที่มีท่านอยู่ตีท่าน้ำครับเพราะมีท่าไฮโดรตอนนั้นเองสมัดดาวมาครับไม่เข้าทลายเอาไปเลยครับไฮโดรปั๊มชาร์จยิงนี่นี่เสียงรุนแรงไหมล่ะโอ้โหมันถึงขนาดเนี้ยตัวงเป็นครึ่งหลอดครับสมัดดาวมาอีกรอบนึงครับอืมโอเคมาดาเนี้ย โดนแน่นอนไปเลยอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยครับ EP เท่าไหร่เอ่ย400ครับโอ,โอเคนะโอเคขอบคุณมากครับที่มาแจ,จากจ่าย EP กันเอาละอ่ะอะไรอะตรงนี้จำไม่ได้โอ้เธอคือคนที่จะมาพิชิตชาเลนส์สินะมาได้จังหวะเหมาจะามอจอบพอดีเลยพอดีกับตันก็อยู่ที่นี่น่ะตามมาตามมาอ้าวกับตันไหน มาโลเหรอใช่ปล่าวะมาที่ฟาร์มนะครับมิวแท้งนี่ไปไหนอ่ะอ้ามาโลจริงด้วยครับสงสัยนี่หรือเปล่าที่เขาขายของไงเด็กส่งของอน่ะมันขายนมชาเขียวแน่เลยว่าไงว่าไงขอบคุณนะที่แวะมามูมูม,มิวเนี่ยที่นี่รสชาติเยี่ยมมากเลยนี่แหละชาเขียวที่ว่ามีความหอมซ่อนความสุข แถมไว้ใช้ปรุงอาหารได้ด้วยนะอืมเป็นรสชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยเออผมก็อยากชิมเหมือนกันอะว่าแต่นมมิวแทงใช่ไหมะ่ะฮะที่เป็นชาเขียวอะ่ะอีกเรื่องหนึง่งในเมื่อฉันโชคดีที่จเจอนายที่นี่ฉันจะให้นี่กับนายละกันโอ้มูแลนนครับไลท์เพเจอร์นะครับโอเคอ่าเออมันมีเอาไว้ดมกลิ่นนะครับหรือบนพื้นนะครับในดินหาไอเทมตาม ตามทางครับที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตา,ปาเปล่าเพียงแค่กดบีนั้นเองก็จะดมกลิ่นนะครับก็ลองไปใช้ดูไปที่ตัวหมายเลข5นะจะเจอกับเนินเขาบุกเล็จะเจอกับเพื่อนของฉันลาน่าฝากไซไฮแทนฉันด้วยละ่ะครับผมได้ได้ได,ได้เอาละ่ะมางั้นเราลองขอใหม่กันหน่อยครับมามูแลนนม่องอองไม่ล่ะองออง,องมาขี่หมาขี่หมาหมาเป็นตัวใหญ่จริงๆเลยเนี่ยอาดมดมดมเจออะไรเอ่ยเดี๋ยวแม่จะมตรงไหนเหรอวะ นี่ครับมันต้องรอเป็นเครื่องหมายตกใจอันหนึ่งอันนี้เป็นอสเตดีเอ้ยเอา้าเจอมามามามันมองระยะไกลด้วยเนี่ยแต่ว่าแต่จริงๆเขาสารพังนี้มาเจอกับบลิดเดอร์นะครับอ๋อเออที่นี่มันเป็นนิวว่ามันเป็นที่พักไข่นะครับของเราบลิดเดอร์ชาวไทยอ่ะบิ๊กบอสลงมาครับเจอกับมัดเบรนะฮะ เปลี่ยนบิ๊กบอสออกนะครับแล้วก็ส่งเจงกี้ลงมาครับคราวนี้ของจริงแล้วเวยบูด้วยครับท่าจริท่าจริงครับรถสปีดนะครับโอ้โหผมว่าอีกทีไม่น่าไหวมั้งผมว่าเพิ่มเลือยให้กับเจงกี้ดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะตีช้ากว่าแล้วก็ตีตีเขาไม่ตายหรือว่าเขาอจะตีมาก่อนแล้วก็ติดคลิปด,ด้วยผมกลัวเจงกี้ตายนี่แหละดับเบลิลคลิกมาครับอโอ้โหดับเบลิลคลิกเหรอ บูโดนแรงกว่าไหมสเต็ปด้วยนะอ่ะหายโดปั้มครับน,นี่ยิงได้อีกสมรอบต้องโดนบ้างแหละดับเบิลคลิกมาครับอุย้ยเร็วกว่าจริงครับตามที่ผมคิดเอาไว้จริงๆคือเขาบูโดรมาแล้วสปีดแบบว่าจนเจ็งกี้ช้าครับหายโดปัม๊มอ่ะโดนโดนโดนโอ้นะ่าไม่ไม่ตายว่ะโอ้นี่เราที่เราถูกจริงๆว่าเรา,เราจะยิงมันไม่ตายครับอ่ะยังใช้ท่าแบบมัย่ยำสูงๆเลยกันครับมาสเตปครับอะไรอะไรตี้นะาลมหายใจมังกร จงร่ำร้องเรียบร้อยเอาละครับเจงกี J ้ N ครับเลเวล20แล้วแต่ b บิ๊กบอสล่ะบิ Big Bot. Big Bot ก๊กบอสบิ๊กบอสก็20เช่นกันนะครับเอาละครับอ่าชิงชิงครับหอดูที่โอเลเวล22ครับอืมเอาละครับถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วบิ๊กบอสเอ๋ยจงตื่นขึ้นขอบูชยันบิ๊กบอสหนึ่งดาวเพื่อจุติบิ๊กบอสล่างสุดยอด ระดับ5ดาวลงมาบนสนามกีร์ดอสมาตรงออกมามาแล้วนี่พังงาดแล้วครับกีร์ดอสครับนี่นี่โอเคหวังว่าจะอยู่กับเราไปนานเท่านานนะผมไม่ผมไม่โดนไฟฟ้าตายก่อน <c oughs> โอเคอ่ะได้แล้วครับกีร์ดอสครับหรือว่าไปเราน่าจะมีกะละก้าเนอะกะละก้แล้วก็อรอ่าฟอร์มใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดโดนไฟฟ้าใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนออกใช่ปะ แล้วก็เอาการะลาะเนี่ยที่มีสารเล่าฟาร์มรับแทนแต่ว่ามันนิสัยอะไรวะสมเช้ามาเถอะไม่รู้ว่าบิ๊กบีมันตรงหรือเปล่าอ่ะในท่ากลับมาครับสำหรับบิ๊กบอลนะครับไม่มีท่านำว่ะแล้วเอาท่านำจากไหนเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดเล่นแบบจริงจจังๆนะเราต้องใส่ท่าวอเทอร์ฟอร์นะครับให้กับกิญร้อนนะครับแต่ว่าวอเทอร์ฟอร์ได้ตอนไหนเนี่ยน่าจะแถวยิมเจ็ดแล้วไอ่ไม่ยิมเจ็ดเออเกาะสี่เลยใช่ไหม อ่าได้อ่าได้ซีกัดคิวมานะครับหนึ่งอันอ่าดูแมวแป๊บนึงนะฮะตรงนี้รู้สึกว่าเราจะจับได้โม่ได้หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าที่นี่คือเอ่อใช่ใช่ใช่ที่นี่นะฮะคือพ a น e ยล่าแลนนะฮะโอเคอ่างั้นเราจะสามารถจับได้หนึ่งตัวนะครับเดีย๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึง่งโกเกอเคบอลอ่าได้เธิได้ได้เท,มเ,ทมเพิ่มพีพีมานะครับมาอ่าเจอแล้วครับมา เจอกับตัวอะไรเอ่ยอืมเจอกับลิล่พับนะครับมายิรดดอสนี่บิ๊กบอสครับยังใหญ่ยังใหญ่ยังใหญ่หญคมคูกรน,นี่บอกแล้วพังงานมาแล้วกลัวที่ไหนล่ะอืมตอนนี้นนี้เราใส่ซีมูฟนอร์มอลนะครับเราจะสามารถใช้ท่าซีมูฟสแปร์ได้ด้วยซีมูฟสแปร์้าทำอะไรได้บ้านนะครับก็คือมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ซีมูฟนอร์มอลเสียไป แล้วก็จะเพิ่มแอคแท็กให้กับบิ๊กบอลของเราครับสามระดับโคตรแรงอะสามระดับอะแต่ต้องเสียหนึ่งเทอร์นะจับไปแล้วนะฮะได้ครับสบายสบายเลยครับแม่โดนคุมคู่เดอบิ๊กบอลครับรู้สึกว่าออริตี้ของบิ๊กบอลที่จะทํางานได้ทุกเกมเลยทุกตอนเนี้ยโอเคได้แล้วครับลิลลี่พับครับลูกเดียวจบครับอแต่ว่าผมว่าไอ้โปรเกบอลนี่มันก็ดูโอพีนะเนี่ยมันดูจับง่ายไปเลย เอาละมาตั้งชื่อให้กับมันนะครับว่าคิงแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวผู้นะครับผมว่าชื่อแบบนี้น่าจะนำมาสู่สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ไม่เกลือด้วยอ่ะกลับเข้าบล็อกไปนะฮะไม่ได้เข้าทีมนะครับตอนนี้เรามีตัวกระชากหนึ่งใบแล้วนะฮะพอพร้อมที่จะวลสเทจดแล้วอ่ะเจออีกครับเจอกับตัวไรเอ่ย เจอกับมัดเบรนนะครับโอเคมาบิ๊กบอสมาสั่งซองกันหน่อยแหมถ้าเกิดมีท่านกีธาต์น้ำนี่คือแม่งไม่รอดแน่นอนอะ่ะยิงที่วิเศษยไปครับลบพลังโจมตีใช้ได้แค่ท่าเดียวเนะี่ยท่ากัดครับอ่ะกัดไปนี่นะอดครึ่งหลอดตามมีหน้าครับเพิ่มดีเฟนซ์ครับดับเบิลคิปนะครับสมหรับที่บิ๊กบอสครับไม่เข้านะครับเพราะว่าบิ๊กบอสเราเป็นเป็นปกมิธาตุน้ำแล้วก็ทาตบินครับ โอ้โห oh, จะเรียกพวออีกเหรอไม่ต้องเรียกหรอกนั่นไงมันเสียเวลาโว้ยจะเรียกทำไมเนี่ยไม่กลับไปเลยครับงั้นับตัวซ้ายแล้วกันงั้มเข้าไปโอโหมันดูถึกกว่าตัวนั้งขวาแล้วเนี่ยอะไรอะไรบูโดอะไรเฮ้ยแล้วเองบูโดเพื่อนทำไมนะ่ะนี่คือข้อดีของเป็นปกมันทาบินนะฮะเอาละยังก็กัดต่อครับ ตัวด้านซ้ายนะครับไม่ใช่สตามิน่านะครับโอเคเรียบร้อยครับอ่าตัวขวาว่างไลครับอ่าแอปซอลเ,เร็วยี่สิบสครับเม่งยังบูโดสกเหรออออ่ะ,อะกลับไปอีกรอบนึงครับไม่นะตายปะ่ะไม่ตายครับสตามิน่าไม่ช่วยชีวิตเอาไว้เพิ่มอีกหนึ่งระดับครับมาสปอร์ตครับแล้วคนเรียกพวกอีกเฮ้ยมาคนเดียวก็พอมั้งเออดีแล้วเพื่อไม่ไม่ครบ มีเพื่อนคนเดียวทั้งชีวิตไปแล้วกันนะกลับไปครับเออเรียบร้อยครับนี่ก็จะจบเอาละครับอ่าลัคก,กี้เขาเลเวลยี่สิบสามครับอ่างั้นเดี๋ยวเราจะคือจะเจอเลือกหนาเนี่ยเจออีกแล้วทำไมจะมาทวงอะไรก็เราเราก็เราจับนายแล้วไงจับไปแล้วโคต้าก็ใช้แล้วแถม เออเ,อเพื่อนๆของนายอ่ะก็แลกไดม้มีคิวมาแล้วนะต้องการอะไรฮะไม่แน่กัดเลยทำไมต้องการความเป็นธรรมเหรอแม่บ่งบอกตะบ่งบอกอะไรโผล่มาเยอะเหลือเกินนะช่วงนี้โอเคเรียบร้อยครับเอาละไปอ่างเออเอ้อะไร มันไม่สู้ไม่ใช่หรออันนี้เป็นคนที่เรารับรับไข่นะฮะอ่างนั้นเราเข้ามาที่นี่เลยนะฮะบ้านฟักไข่นะฮะอ่างั้นคุยกับผู้หญิงคนซ้ายนะครับเขาจะมอบ PM นะครับ h ิดเด n Power นะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนเช็คด้วยนะครับ h i d เด n Power ด้วยนะครับอ่างนั้นเราจะขอเช็คนะฮะเอ่อเช็คนี้แล้วกันนะครับเฮ้ยลืมไปว่าชิ้นชิงมันกายภาพนี่หว่าฮิเด้นพาวเวอร์ไฟฟ้านะครับอ่างนั้นเราจะเช็คฟูดินนะครับว่าปูดินของเราจะ คีเดนพาวเวอร์อะไรนะครับขอเด็ดๆหน่อยไสคิกเออมันเป็นพลังจิตอยู่แล้วจะเอาทำไมเนี่ยอ่ะขออีกตัวหนึ่งครับงั้นเช็คเออจะยิงกี้หน่อยแล้กันนะฮะเป็นธาตุอะไรครับขอน้ําแข็งได้ไหมมีไหมไม่ใช่ครับเป็นธาตุมืดครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่แต่ไม่เอานะครับโอเคอ่ะไม่มีอะไรแล้วนะงั้นเรามาต่อครับในช่วงพิเศษกันเลยครับวอนเตอร์เทรดครับใช้ตัวกาชากันในโลกโปเกมอนแห่งนี้มาเลยเอาละ มาเข้ามอนสเตอร์เทรดกันเลยตู้กระชาในวันนี้นะครับจะมีเลทออกเยอะหรือเปล่าครับสรับสี่ดาว5้าดาวครับวันนี้ผมมีเลิลิพัทนะครับโปกเกมอนนะครับจำนวน2ดาวนะครับเรียกว่า2ดาวแล้วกันนะม,นมันก็พอเล่นได้มันมีอย้่หมดสลากเลยแต่ยังไม่รู้ว่ามันนี้สายอะไรอะ่ะเอาล่ะมาถ้าเกิดตัวนี้ได้ตัวเด็เดๆอีกนะ บอกเลยว่ามีโหวตออกอีกแน่นอนครับแต่ต้องดูว่าเป็นตัวอะไรนะครับอ่ะโอ้ดิสสายตรงด้วยนะครับเนี่ยจจลี่ครับเล่นได้ครับอ่ะมามาเลยคิงเอ๋ยเลเวลสิบสามนะครับตัวผู้นะครับจะมีค่ารับใช้มาพีชีพแทนหรือเปล่าครับนี่นี่เป็นกษัตริย์เลยนะเว้ยมีบริการหรือเปล่าแบบเออรักษาตัวราชาไว้ก่อนละกันเอาตัวผมไปแทน ดูเป็นพระเอกหน่อยว่าแต่คิงตัวนี้ครับจะมีใครรับเลี้ยงครับแล้วมาจากประเทศอะไรมาหรือยังครับทำไมราชาไม่รับเลยล่ะมาตัวนี้อ่อมาแล้วมาแล้วนี่ไงจากประเทศเยอรมนีครับอยากได้สเปนอ่ะไม่มีสเปนเหรออ่ะไปครับคิงครับขอให้โชคดีนะครับจากจากเจ้าของคนใหม่นะครับไปแล้วาดูครับบอลอะไรครับบอลอะไรโปเกมอนครับ โอ้มมยได้โกดครับแต่ว่าตรงนี้เรายังไม่ได้นะฮะหมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้อยู่นะครับโอเคครับได้โกลดครับจากประเทศญี่ปุ่นครับแต่ว่าญี่ปุ่นอย่างนี้ครับมีเวลครับมีเวลสูงมากครับว่าจะเป็นตัวที่เล่นได้แน่นอนครับผมฟันธงเลยเออหลือว่าหนึ่งแน่นอนครับถือเป็นร่างแรกอย่างนี้ฮะดูจากชุดตะกี้แล้วน่าจะเชื่อถือได้ครับน่าจะเชื่อถือได้เอามาดูครับ สโลโก้ตัวนี้ครับนิสายอะไรครับเรือทละไหบ้าจริงแม่งเลยนีสายคายครับเพิ่มสเปเชียลแอคแท็กนะครับแล้วก็ลดสปีดตัวเองครับจริงๆแล้วเก่งก้าเนี่ยมันควรจะเพิ่มสปีดหรือว่าไม่ควรลดมากกว่านะครับแต่ว่าเพิ่มสเปเชียลมันก็ดีนะฮะแต่ว่ามันมันไม่พอครับโอเคครับก็สลับคลิปในวันนี้นะครับก็มีแค่มีวิคิวนะครับที่จะได้เข้าทีมนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรครับ สรุปในวันนี้นะครับเราก็ได้ไปฉากกับฮาวนะครับแล้วก็มาเจอกับมาโรุนะครับที่ฟาร์มนะครับโอเคแล้วเราก็ได้ตั๋วโคต้ามาหนึ่งใบนะครับก็ได้โก้ดมาครับที่แม่งออกแนวแบบพิการตัดขาตัวเองทิ้งอ่ะเออแล้วก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับทางมุมขวาบนนะครับหนึ่งเสียงของท่านมีผลต่อประมาณหนึ่งตัวนะครับแล้วถ้าเกิดประมตัวไหนถูกโหวตออกจริงๆนะครับขอความกรุณาอย่างยิ่งนะฮะก็รักษากฎกติกากันด้วยนะครับโหวตออกก็คือโหวตออกนะครับ โอเคครับเราจะไม่เสียใจทีหลังนะครับเพราะว่าผมพูดแล้วว่าจะมีการโหวตออกก็ใครที่ชอบนะครับสำหรับผมว่ามูมโมลเดล็อกนะค็อบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะอ๋อสำหรับคลิปหน้านะครับอาจจะลงช้าหน่อยนะครับวองว่าเพื่อนๆน่าจะรอกันได้นะครับงั้นผมก็จะพยายามเคลียร์งานให้ได้เร็วที่สุดก็ไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ